สวัสดีครับเพื่อนๆครับ อยู่กับผม Sansei 197 Studio นะครับ ใน EP นี้นะฮะก็จะเป็นการแนะนำเครื่องมือต่างๆนะครับในการใช้งาน Studio One นั่นเองนะครับสำหรับมือใหม่นะที่อาจจะเพิ่งใช้โปรแกรมนี้เป็นครั้งแรกนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าเครื่องมือตรงนี้นะครับใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำเครื่องมือต่างๆ เหล่านี้นะครับ ให้เพื่อนๆได้รู้นะครับว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้างนั่นเองนะครับผมไปดูกันเลยครับ อันดับแรกนะครับผมอยากให้เพื่อนมาดูตรงโซนที่เป็นสีฟ้าตรงนี้นะครับผมแนะนำนะให้เพื่อนๆนะครับ กดตรงนี้นะฮะให้มันเป็นสีฟ้าทั้งหมด 3 อันตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะสามารถใช้เครื่องมือต่างๆ ได้ โดยที่ไม่ต้องไปกดเครื่องมืออื่นแยกเลยนะครับผมนี่คือข้อดีของมันนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ เมื่อกด 3 ปุ่มนี้แล้วนะฮะจะเห็นว่านะครับเมาส์ของเพื่อนๆเนี่ยไม่ว่ามันจะอยู่โซนไหนเนี่ยมันจะใช้งานต่างกันแล้วนะครับผมถ้าเพื่อนๆเอาเมาส์เนี่ยมาไว้ตรงโซนด้านบนนะครับของ Event ตรงนี้เรียกว่า Event นะครับถ้าเอาไว้ตรงโซนด้านบนเนี่ยเพื่อนๆสามารถลากนะครับและทำการป้ายได้นะครับป้ายเฉพาะจุดอะไรเงี้ยนะครับผม อะไรประมาณนี้นะครับ และที่นี้นะครับถ้าเพื่อนๆเอาเมาส์มาวางด้านล่างนะครับมันจะคือการจับนะครับจับลากวางนะครับเพื่อนๆเอาไว้ด้านบนมันจะคือการป้ายนะมันจะจับ ย้ายที่ไม่ได้นะฮะถ้าจะย้ายที่เพื่อนต้องมาข้างล่างนะครับผม ทีนี้รู้แล้วนะโซนด้านบนคือการป้ายโซนด้านล่างคือการจับนะครับ ทีนี้มาดูกันมันใช้งานอะไรได้อีกนะฮะถ้าเพื่อนๆนะครับทำการดับเบิลคลิก นะครับที่โซนด้านบนเนี่ยมันคือการหั่นนะครับมันจะคือการหั่นนะครับ เพื่อนสามารถแยกคลิปได้นะและถ้าเพื่อนๆเอาเมาส์เนี่ยมาไว้โซนด้านล่างและดับเบิลคลิกนะครับมันจะเข้าหน้าต่าง Edit นะครับผมถ้าเพื่อนๆต้องการจะปิดหน้าต่าง Edit เพื่อนๆดับเบิลคลิกไม่ได้นะเพื่อนๆต้องมาปิดตรงนี้นะครับหรือว่ากดคีย์ลัด F2 ก็ได้นะกด F2 มันก็จะเปิดปิดหน้าต่าง Edit ขึ้นมานะครับโอเค ต่อไปนะฮะถ้าเพื่อนๆนะครับอยากทำการตัดเฉพาะจุดใช่ไหม เพื่อนๆก็ทำการป้ายนะฮะแล้วก็ ลากมันออกมาได้เช่นกันนะครับ ในลักษณะนี้นะครับหรือว่าเพื่อนๆจะทำการป้าย และกด Shift M เพื่อทำการมิวเฉพาะจุดก็ได้เช่นกันนะครับ ต่อมานะฮะเรามาดูทีละอันกันเลยแล้วกันนะครับอันนี้อย่างที่บอกไปนะฮะมันคือการจับนะครับจับวางนะลากวางอันนี้คือการป้ายนะครับ อันที่3ก็คือการหั่นนะครับ ตัดคลิปหั่นคลิปอะไรอย่างนี้นะฮะต่อมาลบนะครับก็คือยังลบนั่นเองเพื่อนๆอยากลบอีเวนต์ไหนนะครับก็ทำการลบไปเลยนะครับในลักษณะนี้นะครับหรือว่าจะกดเลือกคลิปนะครับแล้วกด delete ที่คีย์บอร์ดก็ได้นะครับอันนี้เหมือนกันนะครับต่อมานะฮะ Pen tool นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆสามารถกดปุ่ม A ที่คีย์บอร์ดนะครับแล้วก็เปิดไปที่ Display Off ตรงนี้นะครับและเลือกที่ Volume นะทีนี้เพื่อนๆสามารถเขียนได้ว่าจะให้เสียงช่วงไหนดังเบาได้นะครับสมมติผมคลิกค้างและเลือก Freehand เงี้ยเพื่อนๆสามารถ ลากได้เลยนะ ว่าอยากให้เสียงช่วงไหนดังเบานะครับ แล้วก็สามารถปรับได้นะว่าอยากให้มันเป็นรูปร่างไหน อันนี้เป็นพาราโบลานะฮะ จะเป็น square ก็ได้นะฮะ ดังเบาดังเบาดังเบาอะไรเงี้ยนะครับ triangle เป็นสามเหลี่ยมก็ได้ อันนี้เพื่อนๆก็เอาไปลองเล่นดูนะครับ แล้วก็เพื่อนๆสามารถ เปิด pan ก็ได้นะฮะเนี่ย pan ซ้าย อยากให้ pan ซ้ายใช่ไหมเพื่อนๆก็ ลากขึ้นด้านบนนะครับ ค่อยๆ pan ซ้าย แล้วค่อยๆ pan ขวาอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ แต่ถ้าต้องการจะลบนะฮะเพื่อนๆก็ลากคุม แล้วกด delete ที่คีย์บอร์ดนะครับ ผมจะ ลบมันก่อนแล้วกันนะครับ ลากคุมแล้วกด delete ที่คีย์บอร์ด แล้วกดปุ่ม A นะครับ เพื่อปิด automation นะครับ นี่ก็คือส่วนการใช้งาน Paint Tool นะครับ ตรงส่วนนี้นะครับก็คือ Mute Tool นะครับ อย่างที่ผมแนะนำคีย์ลัดไปก็คือ Shift M นะครับ ต่อมา Bend Tool นะครับผม Bend Tool เดี๋ยวผมข้ามไปก่อนนะครับ และอันนี้นะครับก็คือ Listen Tool นะครับ เพื่อนๆคลิก และเพื่อนๆสามารถกดฟังได้เฉพาะ track นะครับ ถ้าเพื่อนๆกดค้างตรงนี้มันจะฟังเฉพาะ track นี้นะครับ แล้วก็ฟังเฉพาะจุดที่เพื่อนๆเลือกนะครับ เช่น ในลักษณะนี้นะครับ อยากฟังตรงนี้หรืออยากฟังตรงนี้ก็กดค้าง เห็นไหมครับว่าจะทำการโซโล่
สุดท้าย ความรักของเราก็พ่ายแพ้ต่อกาลเวลา
ในลักษณะนี้นะครับผม ส่วนถัดมารูปอะไรเอ่ยตรงนี้นะฮะ ถ้าเพื่อนๆคลิกนะ มันคือ info view นะครับ ไม่ว่าเพื่อนๆจะเอาเมาส์ไปชี้ตรงไหนนะฮะ มันก็จะมีเหมือนข้อมูลแจ้งให้เพื่อนๆว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้างนั่นเองนะครับ ประมาณนี้ ต่อมานะฮะ audio blend โอเค audio blend นะฮะ จะทำงานร่วมกับ blend tool นะครับผม อย่างยกตัวอย่างเช่นนะครับ สมมุตินะครับ ถ้าผมคลิกที่เสียงร้องนะฮะ แล้วกด analyze เนี่ย มันก็จะทำการ detect นะครับ เสียงของเรานะครับ ว่าช่วงไหนมันมีคำอะไรบ้าง ผมว่ามันน่าจะอ้างอิงกับช่วงต้นของคำนะครับ หรือว่าพวก transient อะไรที่มันเด้งขึ้นมานะครับ เพื่อนๆสามารถปรับ threshold ได้นะครับ ว่าอยากให้มันละเอียดขนาดไหนนะครับผมในที่นี้เนี่ยเห็นไหมฮะ ปรับได้นะครับ ในที่นี้ผมจะปรับเป็น 80% นะครับ และทีนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆนะฮะต้อง edit เสียงนะครับ อย่างเช่นเหมือนร้องเพลงไม่ตรงจังหวะนะครับ หรือเล่นกีตาร์บางโน้ตไม่ตรงจังหวะ หรือว่าเล่นเบสไม่ตรงจังหวะ หรือกลองไม่ตรงจังหวะอะไรเงี้ย เพื่อนๆสามารถมา edit ได้โดยใช้ Bend Tool นะครับผม เมื่อทำการ analyze มาแล้วใช่ไหมครับเพื่อนๆ เพื่อนๆก็มาคลิกตรงนี้นะ Bend Tool ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถลากได้เลยว่าจะให้มันขยับนะครับ เร็วหรือช้ากว่าเดิม แต่ทีนี้นะฮะ เมื่อเพื่อนๆขยับสังเกตนะครับ มันจะไปโดนตรงส่วนอื่นด้วยนะครับผม ซึ่งอันนี้มันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆขยับน้อย เสียงมันก็จะเหมือน ยืดตามคำร้องอะไรเงี้ยนะครับ ให้คำร้องมีความเป็นธรรมชาติมากขึ้น แต่ถ้าเยอะ มันก็จะไม่ธรรมชาติแล้วนะครับผม และถ้าเพื่อนๆไม่อยากให้มันขยับตามใช่ไหม เพื่อนๆก็มาล็อกตรงนี้นะครับผม และลองมาดูนะครับ เห็นไหมฮะช่วงนี้จะไม่โดนขยับแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้นะอันนี้คือการ edit เสียงให้มันตรงจังหวะนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับอยากให้มันทำการ quantize ด้วยหรือว่าทำให้มันตรงจังหวะนะครับเพื่อนๆก็มากดที่ apply ตรงนี้นะ จะเห็นได้ว่านะครับมันจะมีตรงสีแดงๆเนี่ยแปลว่านะครับมันยืดให้เราเองเลยนะครับผมให้มันตรงจังหวะอะไรเงี้ยแต่วิธีนี้ก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับอยากให้เพื่อนๆมายืดเองให้มันเฉพาะจุดมากกว่านะครับบางครั้งนะฮะมันยืดมันผิดธรรมชาติไปนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้งาน Audio Blend ส่วนลึกๆเพื่อนๆก็ลองมาขยับเล่นดูนะครับ ต่อมานะฮะตรงนี้ Strip Silence นะครับก็มันจะทำการ detect ส่วนที่มันเป็นเสียงเงียบๆนะครับผมช่วงนี้นะฮะสมมุติผมกดเข้ามานะฮะแล้วก็เลือกเป็น Little Silence นะครับแล้วกด Apply ดู เห็นไหมฮะไอช่วงเสียงเงียบๆจะทำการตัดให้เรานะครับซึ่งเพื่อนๆสามารถเลือกได้นะ ว่าจะให้มันเปิดปิด threshold ตรงไหนนะครับสมมติว่าลบ 50 dB นะฮะผมก็ทำการกดแล้วให้มันลิงก์กันนะฮะแล้วกด apply จะเห็นได้ว่านะฮะเราก็สามารถเลือกได้นะครับว่าให้มันตัดช่วงประมาณไหนตามความต้องการของเราว่าจะให้ช่วงเงียบมันประมาณกี่เดซิเบลอะไรอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ปรับค่า fade in fade out อะไรได้เช่นกันนะครับตรงนี้ก็เป็นคร่าวๆแล้วกันนะฮะ ต่อมามาดูตัว Q ตรงนี้นะครับตัว Q ตรงนี้คือ quantize นะครับเมื่อผมกดเนี่ยนะฮะมันใช้งานได้หลากหลายมากเลยนะฮะอย่างเช่นนะผมมาปรับตรงนี้นะครับมันก็จะเป็น1ต่อ1ใช่ไหมนะครับเป็นตัวกลมนะฮะเป็นตัวขาวเป็นตัวดำเป็นกระเบ็ด1ชั้นกระเบ็ด2ชั้นมันก็จะอ้างอิงกับ quantize ตรงนี้ด้วยนะครับผมและถ้าผมกดนะครับแล้วกด apply ตรงนี้ มันก็คล้ายๆกับการทำ audio blend นะครับก็คือจัดการให้มันตรงจังหวะนั่นเองนะครับผม แล้วทีเนี้ยเพื่อนๆสามารถนะฮะทำให้มันอิงตาม groove ได้นะครับเช่นสมมุติว่าผมจะคลิกที่ตัวกีตาร์นะฮะแล้วปรับมาที่ groove นะฮะแล้วผมจะโยน ตัวกีตาร์ตรงนี้เข้าไป เมื่อทำการโยนไปนะฮะมันจะทำการวิเคราะห์ นะครับว่าจังหวะของกีตาร์มันประมาณไหนนะครับผมและทีเนี้ยผมอยากให้เสียงร้องเนี่ยมันเข้าจังหวะนะครับกับเสียงกีตาร์อะไรก็มาคลิกที่เสียงร้องแล้วกด apply นะครับเสียงร้องมันก็จะเข้าจังหวะกับกีตาร์แล้วนะครับจะเห็นได้ว่า quantize นี้มันจะถูกเอา track ของกีตาร์มาเป็น reference นะครับผมอันนี้ก็ใช้งานได้หลากหลายจริงๆนะฮะอยากให้เพื่อนๆได้ไปลองใช้นะครับและไม่เพียงแค่นั้นนะฮะเพื่อนๆสามารถลากตรงนี้นะครับมาเป็น MIDI clip ได้เช่นกันนะครับผม นี่นะครับอันนี้ก็คือ MIDI clip นะครับผมแล้วก็เพื่อนๆก็ใส่พวกเสียงอะไรเข้าไปอะไรเงี้ยอันนี้ใช้ได้หลากหลายจริงๆนะฮะอยากให้เพื่อนๆได้ไปลองใช้ดูนะครับและถ้าเพื่อนๆงงตรงไหนก็คอมเมนต์ถามได้นะครับเพื่อนๆบางทีไปเจาะลึกอะไรเงี้ยบางทีเดี๋ยวเพื่อนๆจะงงมากกว่านะครับอยากรู้ตรงไหนเป็นพิเศษก็คอมเมนต์ถามแล้วกันนะครับผม ต่อมา macro นะครับตรงนี้สุดยอดนะครับ macro นะครับก็คือการที่เพื่อนๆเนี่ยสามารถทำอะไรหลายๆอย่างใน1คลิกนะครับผมยกตัวอย่างเช่นนะฮะถ้าผมต้องการจะ add layer เนี่ยทั้งหมด5 layer ใช่ไหมเพื่อนผมต้องทำการคลิกนะครับคลิกขวาแล้วเลือก layer แล้วกด add layer ใช่ไหมแล้วก็เลือกไปอีก5ครั้ง นะครับผมแต่ทีนี้ตัว macro เนี่ยสามารถคลิกและกดตรงนี้ได้เลยนะฮะ add 5 layer เห็นไหมฮะทีเดียวเลยมันก็จะทำการสร้าง layer ทั้งหมด5 layer เลยทันทีเลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นข้อดีมากๆนะเพื่อนๆหรือเพื่อนๆนะครับสามารถมาเลือกโหมดตรงนี้ก็ได้นะครับทำการคลิกนะฮะแล้วก็ถ้าผมเลือก global ขึ้นมาอะไรเงี้ยมันก็จะอิงตามโหมดของโหมดนั้นๆนะครับสมมตินะฮะถ้าผมต้องการที่จะเล่นอีเวนต์นี้นะฮะแล้วทำการ loop ด้วยแล้วเปิด loop ด้วยนะครับผมโอ้โหผมต้องใช้คีย์ลัดเยอะมากเลยนะครับแต่ถ้าผมใช้ macro นะผมสามารถทำได้โดยการคลิกเดียวนะครับโดยการคลิกที่คลิปนะครับแล้วก็เลือก Play Select in Loop นะครับผมก็ กดเลยเห็นไหมฮะ
เธอและฉันเราเคยมี
มันทำการเล่นด้วยทำการ mark จุดด้วยแล้วทำการเปิด loop วนด้วยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นข้อดีมากๆนะครับและเพื่อนๆสามารถมาตั้งค่า macro เองก็ได้นะครับโดยการมาที่ตรงนี้นะฮะแล้วก็เลือก Macro Organizer นะครับผมซึ่งอันนี้เพื่อนๆก็สามารถมาลองเล่นเองได้นะมาสร้างหรือมา edit อะไรเงี้ยเองได้เลยนะครับ ต่อมาอันนี้ผมชอบมากๆเลยนะ Input Quantize นะครับผมแล้วผมทำการสร้าง Instrument ขึ้นมาสักหนึ่งอันแล้วกันนะครับเป็น Vintage Bass Finger ก็ได้นะครับลากวางเนี่ยแล้วถ้าผมนะครับทำการคีย์ข้อมูลอะไรลงไปนะครับมันจะทำให้ผมเนี่ยเล่นตรงจังหวะไปเป๊ะเลยนะครับโดยที่มันจะอิงกับ quantize ตรงนี้นะครับผมเพื่อนๆก็ไปลองเลือกดูในที่นี้ผมจะเลือกเป็น1:16แล้วกันนะครับแล้วผมจะลองคีย์ข้อมูลลงไปนะฮะ นะฮะจะสังเกตว่า ถ้าผมซูมเข้าไปเนี่ยนะฮะ มันจะตรงตาม grid เป๊ะๆเลยนะเห็นไหม มันจะไม่หลุดออกนอก grid นะครับผมแต่ในทางตรงกันข้ามนะครับถ้าผมปิด Input Quantize นะฮะ ผมก็จะเล่นสเปะสปะมากเลยลองดูนะครับ เห็นไหมฮะ เมื่อซูมดูใกล้ๆนะครับ มันจะเห็นความเหลื่อมนะฮะ มันไม่ตรงตามกริดนะครับผม โอเค หน้าต่อมา quantize ตรงนี้ก็เป็นเหมือนอัตราส่วนนะครับ ว่าใน 1 ห้องจะมีกี่จังหวะนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะฮะ ถ้าเป็น1ต่อ4เนี่ย ผมสามารถคีย์โน้ตลงไปได้เนี่ย แค่ 4 โน้ตใน 1 ห้องนะครับ ลองดูนะครับผม นะครับลองดูเข้าไปนะฮะ ไม่ว่าผมจะคีย์ทั้งหมดกี่โน้ตนะครับผม มันจะล็อกแค่ว่าใน 1 ห้องจะมีได้ทั้งหมด 4 โน้ตเท่านั้นนะครับ และถ้าผมลองคีย์เป็น 1 นะครับ ลองดูใน 1 ห้องนะเพื่อนๆ เห็นไหมฮะว่าใน 1 ห้องมันจะมีแค่ 1 โน้ตเท่านั้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม แต่ผมชอบที่จะตั้งไว้ที่1ต่อ16 นะครับ กลางๆดีนะฮะ time base ตรงนี้นะครับ ก็ เราก็ดูว่าตรงแถบตรงนี้นะฮะ จะให้มันเป็นสเกลแบบไหนนะครับ เช่น เป็นวินาทีหรือเปล่านะครับ เป็น second หรือเปล่านะครับ หรือว่าเป็น sample ก็ได้นะครับ แต่ถ้าให้แนะนำก็ให้เลือกเป็นบาร์แล้วกันนะครับผม เพราะเวลาเราทำเพลงเราจะอิงตามบาร์เป็นสัดส่วนใหญ่นะครับ ต่อมามาดูในส่วนของ snap นะครับ snap นะครับก็เหมือนเป็นการล็อกว่าเราจะให้มันล็อกตามอะไรที่เราอ้างอิงตรงนี้นะครับ สมมุติว่าผมเปิดโหมด snap นะครับให้เป็นสีฟ้านะฮะ ตอนนี้ผมตั้งไว้ที่ adaptive ใช่ไหมมันอาจจะเห็นยากนะครับ ผมเลือกเป็นบาร์แล้วกันนะครับ เมื่อผมเปิด snap นะครับ แล้วก็เลือกเป็นบาร์ใช่ไหมเพื่อนๆสังเกตอะไรนะ ดูนะ เห็นไหมครับว่ามันจะเหมือนเด้งไปที่ในตำแหน่งที่เป็นบาร์นะครับ เช่นบาร์ที่2อะไรเงี้ย บาร์ที่3เห็นไหมมันเหมือนจะถูกดึงไปนะฮะ อะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วถ้าผมปิด snap ล่ะ ผมสามารถ เยื่อนไปที่ไหนก็ได้ โดยที่มันจะไม่ล็อกนะครับผม มันจะไม่เด้งนะฮะ มันก็จะเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระนะครับ อันนี้ก็คือการเปิดปิด snap นะ เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าผมเลือกเป็น quantize นะครับ มันก็จะอิงเนี่ยตาม quantize ตรงนี้ สมมุติว่าผมเลือกเป็น 1 นะครับ มันก็จะอิงตามห้อง เห็นไหมฮะ มันก็จะล็อกตามห้อง ครับผม ถ้าเป็น 2 นะครับ มันก็จะมาล็อกตรงนี้ได้ เห็นไหมครับ มันก็จะมาล็อกว่า เอ้ย อันนี้คือ 1 อันนี้คือ 2 อันนี้คือ 1 นี่คือ 2 อันนี้คือ 1 นะครับถ้า 4 ล่ะนะครับ ก็เป็น 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 นะครับ และ adaptive เนี่ยก็เหมือนเราเลือกทั้งหมดนะครับ ว่าจะล็อกอะไรบ้าง อย่างเช่นเนี่ย ล็อกตาม quantize นะครับ ล็อกตามบาร์ได้หมดเลยนะครับผมก็แนะนำให้เลือกเป็น Adaptive แล้วกันนะครับ และถ้าอยากจะเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระก็ปิด Snap ทิ้งซะนะครับผมเพื่อนๆก็สามารถ ขยับเขยื้อนนะครับได้อย่างอิสระแล้วนะครับผม ต่อมานะฮะอันนี้คือ Ripple Edit นะครับผม Ripple Edit คืออะไรนะฮะสมมุติผมจะทำให้มันเห็นตัวอย่างชัดเจนแล้วกันนะครับ ผมปิด Snap ทิ้งนะครับ สมมุติถ้าผมตัดคลิปตรงนี้นะฮะ และผมทำการ ขยับเขยื้อนมันใช่ไหมแล้วผมปล่อย จะเห็นได้ว่าเสียงตรงนี้มันก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับผมแต่ถ้าผมเปิดโหมดตรงนี้นะครับ Ripple Edit นะครับ ดับเบิลคลิกแล้วทำการเลื่อนมันนะครับ จะเห็นได้ว่านะฮะตัวคลิปเสียงตรงนี้มันทำการขยับมานะครับผมสมมุติเลื่อนเข้าไปอีก เห็นไหมครับว่าเสียงอ่ะมันจะถูกแทนที่ช่องว่างตรงนี้นะครับผมขยับอีกเห็นไหมฮะเสียงมันจะถูกแทนที่ช่องว่างแต่ถ้าผมปิด Ripple Edit นะครับ มันก็จะ ยังไงก็อย่างนั้นนะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกของเพื่อนๆนะครับแต่ผมว่ามันก็มีประโยชน์ตรงแบบสมมุติเราจะตัดเสียง voice over อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ไม่ต้องการให้มีช่องว่างระหว่างคำอะไรเงี้ยเพื่อนๆก็สามารถใช้ Ripple Edit ได้นะครับผมโอเคแต่ผมจะปิดไว้ก่อน ต่อมา Auto Scroll นะครับก็ง่ายๆเลยถ้าเพื่อนๆเล่นจนมันหลุดนะครับหน้าจอตรงนี้ไปนะมันก็จะเหมือน scroll ตามนะครับยกตัวอย่างเช่น
และไม่อยากทำร้ายเธออีกแล้ว
เห็นไหมครับมันก็จะเลื่อนตามให้เราเห็นว่าตอนนี้ scroll ของเรามันไปอยู่ที่ตรงไหนนะครับสมมุติถ้าผมปิดล่ะ นะครับมันก็จะไม่ตามนะ
นะ
นะครับมันก็จะหลุดออกนอกจากสายตาเราไปเลยนะครับผมต่อมานะฮะ cursor follow edit position นะครับผมอันนี้ก็จะมีประโยชน์เหมือนกันนะครับผมในกรณีนี้สมมุติว่าตัวเส้นตรงนี้นะครับหรือ cursor ตรงนี้ผมไปอยู่ที่อื่นใช่ไหมแล้วผมคลิกที่คลิปเนี่ยจะสังเกตว่า cursor ตรงนี้นะครับมันยังอยู่ที่เดิมนะฮะไม่ว่าจะคลิกที่ไหนมันยังอยู่ที่เดิมถูกต้องไหมครับ แต่ทีนี้ถ้าผมคลิกอะ แล้วก็คลิกที่คลิปนะครับจะสังเกตว่ามันก็จะไปอยู่ในตำแหน่งเริ่มต้นนะครับของคลิปนั้นอย่างเช่น สมมุติผมคลิกที่คลิปนี้ใช่ไหมมันก็จะเด้งมาที่นี่ถ้าคลิกที่คลิปนี้ มันก็จะเด้งมาในตำแหน่งนี้นะครับผมหรือว่าผมedit ตรงนี้นะครับ คลิกที่คลิปบน มันก็จะเด้งไปตรงส่วนนี้ถ้าคลิกที่คลิปนี้มันก็จะเด้งมาในส่วนตรงนี้ นะครับผม ต่อมานะครับ Scratch Pad นะครับอันนี้มีประโยชน์เหมือนกันนะฮะในการเรียบเรียงเพลงเมื่อเรากด Scratch Pad นะครับมันก็จะเหมือนมีหน้าต่างอีกหน้าต่างหนึ่งเป็นไทม์ไลน์อีกไทม์ไลน์หนึ่งนะอันนี้ก็จะมีประโยชน์มากๆนะครับสมมติว่าเพื่อนๆมีท่อนแต่ละท่อนที่วางไว้แล้วใช่ไหมแล้วเพื่อนๆอยากลองสลับว่าเฮ้ยถ้าท่อนคอรัสขึ้นก่อนจะเป็นไงเพื่อนๆก็มาลากคอรัสมาวางอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็อาจจะต่อด้วยท่อน คอรัสก่อน แล้วก็ท่อน intro แล้วก็ท่อน verse อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อนๆเอามาลองทำตรงนี้ก่อนได้ว่าเฮ้ยมันดีหรือเปล่านะครับ เพื่อเป็นการทดลองว่าเวลาเราเรียบเรียงแบบใหม่เนี่ยมันจะเป็นแบบไหนโดยที่ โปรเจกต์เก่ายังอยู่นั่นเองนะครับผม อันนี้ก็คือข้อดีของ Scratchpad นะครับผม ถ้าจะปิดก็กด delete Scratchpad ทิ้งก็ได้นะครับผม เพื่อนๆสามารถสร้าง Scratchpad ได้เยอะเลยนะครับผมแบบเหมือนหลายๆโปรเจกต์อะไรเงี้ย แล้วก็มาเลือกว่าอยากได้แบบไหนนั่นเองนะครับ อยากได้สไตล์ไหนอะไรเงี้ย เราค่อยมาตัดสินใจ ในการเรียบเรียงอีกทีหนึ่งนะครับ ต่อมานะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นการเปิดไฟล์วิดีโอขึ้นมานะครับผม ยกตัวอย่างเช่น เพื่อนๆมีวิดีโอใช่ไหมเพื่อนๆก็ลากวางใช่ไหมครับ นี่นะครับ ก็เปิดปิดหน้าต่างตัววิดีโอขึ้นมาก็ได้นะครับผม อะไรประมาณนี้นะฮะ ต่อมาอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่เพื่อนๆเคยดาวน์โหลดไว้นะครับนะฮะ ถ้ากด Start ตรงนี้เพื่อนๆก็จะย้อนกลับมาที่ในหน้าต่างตรงนี้นะครับผมตอนเริ่มต้นนะครับ ส่วน song ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถเลือกได้ครับว่าจะฟัง song อะไรนะครับ โปรแกรมนี้จะแปลกนิดนึงนะครับ ตรงโปรเจกต์ที่เราไว้ทำงานนะเขาเรียกว่า song นะครับ ถ้าเป็นโปรแกรมอื่นมันจะเรียกว่าเป็นโปรเจกต์นะครับ หรือว่าเป็น session ใช่ไหมอันนี้มันเรียกว่า song นะครับ และตัวโปรเจกต์เนี่ยนะครับ ก็เอาไว้สร้าง โปรเจกต์สำหรับทำ Mastering เพลงนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมค่อยมาแนะนำอีกทีวิธีการใช้โปรเจกต์นะครับผม ก็หมดแล้วนะครับ ตรงแถบเครื่องมือทั้งหมดนะครับ ตรงส่วนด้านบนนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะเอาไปใช้กับเพลงของเพื่อนๆได้นะครับผม ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะครับ ขอให้มีความสุขกับการทำเพลงนะครับ